แจ๊สชวนชื่นสายเปย์ซื้อกระเป๋าให้ภรรยาในวันแม่ลูกๆถึงกับมองบนทำเอาแจงปุณณสาถึงกับยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวกับโมเมนต์วันแม่ที่ผ่านมาเพราะนอกจากลูกสาวทั้งสองน้องแตงโมน้องแตงไทยที่พากันมามอบพวงมาลัยกราบเท้าแสดงความรักกับแม่แล้วงานนี้สามีอย่างแจ๊สชวนชื่นยังแอบโรแมนติกมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ด้วยเรียกว่าเป็นสามีสายเปย์ตัวจริงมีทั้งของขวัญให้เมียแทบทุกเทศกาลและรอบนี้ที่แจ๊สซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาให้แจงถึงกล่องจะเล็กแต่ก็คับไปด้วยคุณภาพอีกแล้วช่างรู้ใจเมียแบบนี้ทันทีที่ได้แจงก็หอมแก้มแจ๊สไปหนึ่งฟอดทำเอาลูกสาวคนเล็กถึงกับเขินถอยให้พ่อแม่ได้หวานกันต่อเลยโมเมนต์นี้ทำเอาบ้านอื่นอิจฉาแจงหมดแล้วขนาดเอมี่กลิ่นประทุมถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ว่าช่วยบอกคุณประดุงให้บอกคุณศิวัฒน์ให้ซื้อให้อีฉันบ้างแฮชแท็กสามีตัวอย่างห้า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  ห้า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 ขอขอบคุณภาพแจ๊สชวนชื่นแจงปุณณสาน้องแตงโมน้องแตงไทยภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ